จับฉลากเช่นเคยนะอ่า ลัคนาราศีกันมีใครกันบ้าง มีใครกันบ้างการกันมีใครกันบ้างครับลัคนาราศีกันนะ ลัคนาราศีกันดวงชะตาในเดือนกันยายน อ้าวตั้งใจตั้งใจ นะเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไร ถ้าไม่นับนะครับดาวราหู ที่เล็งลัคนาราศีกันอยู่ ดาวอื่นๆที่มีการเคลื่อนไหว ถือได้ว่าส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีกัน นะแต่สิงหาคมเนี่ยดาวพุธดาวเจ้าเรือนเนี่ยมันอยู่วินาศเนี่ยก็เหนื่อยหน่อย แก้ปัญหาเยอะ พอเข้ากันยายนแล้ว ดาวพุธดาวอาทิตย์ทับลัคนานะฮะก็ชะตาชีวิต จะประสบความสำเร็จในหลายหลายด้านหลายหลายประการด้วยกันก็กันยายนน่ะ มันเป็นเดือนที่ดาวที่มันขยับย้ายเนี่ยไม่ได้ส่งผลอะไรในด้านลบกับชาวลัคนาราศีกัน ตรงกันข้ามนะครับเหมือนกับจะมีการได้เริ่มอะไรใหม่ๆที่ทำให้ตัวเองนั้น ได้รับความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีคนยกย่องมีคนให้เกียรติได้เลื่อนตำแหน่งได้ก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดี ส่วนเรื่องการเงินนั้นก็เป็นอะไรที่มีความโดดเด่นทั้งเรื่องของรายรับและรายจ่ายที่เข้ามาแบบคุณไม่ได้ตั้งตัว ทั้งรายรับและรายจ่ายที่เข้ามาแบบคุณไม่ได้ตั้งตัว รับก็รับเยอะจ่ายก็จ่ายอวม นะครับไปดูให้ดีนะบางคนซ่อมบ้านซ่อมรถ เดี๋ยวผมจะบอกช่วงจังหวะพิเรียดไว้ให้ว่าช่วงไหนของเดือนนะกันยายนน่ะลัคนาราศีกันน่ะนะครับ หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ ช่วงนี้ยังไปเรื่อยๆนะครับงานก็ยังมีความสำเร็จดีแต่เดือนนี้ผมเน้นเลยว่าเรื่องงานของคุณนั้นโคตรจะแบบ โดดเด่นที่สุดแล้วในช่วงเดือนกันยายนดาวที่เกี่ยวกับเรื่องงานนั้นมีความโดดเด่นที่สุดเลย หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบเนี่ย การงานก็เยอะหน่อยนะครับและเป็นช่วงที่กระเม็ดกระแหม่ไม่อยากใช้ตังค์เยอะ นะ แล้วก็หงอยหงอยเหงาเหงาหน่อยช่วงนี้อยากมีแฟนก็อยากกลัวก็กลัว กลัวจะแบบได้แฟนไม่ดีแต่อยากมีก็อยากมีก็คันๆอยู่เหมือนกันแหละเออช่วงเนี้ย นะชาวลัคนาราศีกันเนี่ยคันๆอยู่เหมือนกันแต่ก็กลัวกลัวกล้ากล้ากลัวกลัวก็กลัวบ้างก็ดีเพราะราหูเล็งรักเนี่ย มันรักรักง่ายหลงง่ายเหมือนกันน่ะนะฮะดูให้ดีก็ไม่แปลกหรอก นะหนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ สิบเอ็ดถึงสิบห้าเป็นช่วงจังหวะที่ดีมาก นะครับ สิบเอ็ดจนถึงสิบห้าเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากนะครับ สวัสดีคุณไอโกะนะครับคุณไอโกะมาแล้ว ชื่อไอโกะชื่อญี่ปุ่นนะพิมพ์ไทยอีกต่างหากกูเอ้ย นะฮะ นะฮะสิบเอ็ดจนถึงสิบห้า สิบหกถึงยี่สิบการเงินดี นะฮะการเงินดี เออมีความสำเร็จมีความโชคดี นะครับช่วงนั้นสิบเอ็ดถึงสิบห้า สิบหกถึงยี่สิบนี่เป็นช่วงแห่งการกอบโกย หยิบจับอะไรก็สำเร็จมีแต่คนให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารดีเจ้านายก็ดีอืม นะเป็นช่วงจังหวะเขาเรียกว่าร่างทองเลยช่วงนั้นโอ้โหไปไหนมีแต่คนถูกใจ นะฮะเออแล้วก็โอ้โหมั่นมั่นคงมากอ่ะช่วงนั้นน่ะนะฮะ พอยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้าช่วงนั้นรายจ่ายเยอะ ระวังนะซ่อมบ้านซ่อมรถอ่ะแต่ระวังยังไงถึงเวลาต้องซ่อมมันก็ต้องซ่อมมาแหละนะฮะยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้านะครับแล้วก็ลูกน้องบริวารเนี่ยดูให้ดี เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะมีลูกน้องบริวารเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของงานเยอะแต่ก็จะมีความสำเร็จดี นะ มีความสำเร็จดี นะครับมีความสำเร็จเอ่อหรือว่างานมีความสำเร็จแต่รายจ่ายเยอะมาก control รายรับรายจ่ายให้ดีก็แล้วกันหรือบางคนต้องใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งที่เหมือนกับเป็นเรื่องเป็นของคนอื่นน่ะ แต่เราเราก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเข้าไปยุ่ง นะฮะเออนะฮะ พอยี่สิบหกจนถึงสามสิบก็เอ่อยังวิตกกังวลยังไม่ค่อยสบายใจอยู่ก็ช่วงปลายๆกันยายนนั่นแหละความรักถึงจะโอเคขึ้นมันน่าจะมีคนมา ฮิวจิตฮิวใจ นะฮะทำให้รู้สึกเออดีขึ้น นะฮะ แต่ชาวกันมันเป็นคนที่อยากมีแฟนก็อยากแต่เปิดรับคนยากเพราะมันขี้ระแวง กลัวต่างๆนานาอืม จะมีคู่ก็กลัว จะมีแฟนก็กลัวจะมีผัวก็กังวลจะมีเมียก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงเขาจริงใจหรือเปล่าหลายสิ่งเหลือเกินนั่นน่ะชาวกันเนี่ยมันเป็นคนแบบนี้แหละ นะฮะนะฮะเออนะฮะอืม เอานะครับและชาวลัคนาราศีกันในเรื่องของความรักนะ เออดาวราหูยังคงเล็งรักอยู่เปิดเผยยาก นะครับบอกก่อนนะอืม เนี่ยต้องดูให้ดีเพราะว่าดาวราหูมันบังคับอยู่แล้วมันเล็งกับอาทิตย์เล็งกับพุธเนี่ยแม่งก็เป็นคู่ศัตรูกับราหู คุณจำ concept ของผมไว้เลยนะฮะความรักของคุณนะ นะครับอืม ความรักเปิดตัวไม่เคยรอดช่วงเนี้ยเปิดตัวไม่เคยรอด นะฮะแอบกินเป็นรอบๆรักยืนยาว <laughs> คอนเซปต์สตรีเรื่องผมไม่รู้แต่มันเป็นเรื่องจริง นะ ความรักเปิดตัวไม่เคยรอดนะฮะเออนั่นแหละกันน่ะแหละ แต่ถ้าแอบกินเป็นรอบๆรักยืนยาวเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะอันนี้ผมไม่ได้ไปแนะหรือไปบังคับไม่ได้ไปบูลลี่บูลลี่อะไรคุณเลยนะมันเป็นเรื่องจริง ราหูเล็งรักเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะไปเปิดอาราอารามได้หรือ เออจะงานเข้าไหมเข้าใครคนหนึ่งไหมหรือเข้าทั้งคู่ ถึงบอกไงว่านั่นแหละจำให้แม่นเลยความรักเปิดตัวไม่เคยรอดนะช่วงจังหวะราหูเล็งรักเนี่ยแต่ถ้าแอบกินเป็นรอบๆเนี่ยโอ้โหรักยืนยาว เออนะฮะนะฮะอ่านะฮะเอาใครเนี่ยมาแอบรักอาจารย์อาราอารามใครเนี่ยมาแอบรักอาจารย์ โอ้ยมาเฟียเดดล็อกเหรออืมอ่า อย่างนี้เลยเหรออย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ย <laughs> ใส่ใส่แว่นดูนะ เออมาเฟียเดดล็อกนะฮะอืม นะ นะชัดเจนนะคะชาวลัคนาราศีกันนะ นะเอาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะฮะ นะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ความรักนะกัน เปิดตัวไม่เคยรอด นะแต่ถ้าแอบกินเป็นรอบๆรักยืนยาวโอ้โหแม่งเอ้ยส่งติงชิคหายเลยแต่มันไปทำยังไงได้ดวงมันมาแบบเนี้ย <laughs> เอ้า